สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดี มาพบกับพ้อกันอีกคือเก่า ช่องสาวออมทุ่งนาบ้านนาพาแซ่บนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือหมากผักหวานนะคะ นี่หมากผักหวานนะคะทุกคนเนี่ย หมากผักหวานกินได้นะคะ พาเพื่อนๆ มาเก็บหมากผักหวานนะคะ นี่ มันก็จะอยู่ในต้นผักหวานแบบนี้นะคะทุกคน เราก็จะเก็บไปลวกนะคะ ลวกตำน้ำพริกนะคะ หรือเอาไปแกงใส่กับหน่อไม้ ลวกก็ได้ แกงก็ได้เนาะ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้เนาะ นี่คือหมากผักหวานนะคะ นี่ เต็มต้นเลย โอ้ย ยอดกระถินอ่อนๆ เด็ดยอดกระถินไปก่อน เอายอดกระถินก่อน อันนี้คือหมากผักหวานนะจ๊ะ นี่ เต็มต้นเลย หมากผักหวาน แต่บางท่านเพิ่นก็ไม่เคยกินเนาะ นี่ หมากผักหวานนะคะ เต็มต้นเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม